การแต่งอุปกรณ์ฉีดน้ำแบบจัดเต็มแบบงบไม่อั้นมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ฉีดน้ำต่างๆเนี่ยถ้ามาจากโรงงานนะครับศูนย์ของมันเนี่ยหรือว่าจุดแดงเนี่ยใช้งานไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราอยากแต่งขึ้นมาสัก step หนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับแนะนำเลยครับจุดแดงต้องมีสามารถเล็งได้ง่ายขึ้น ปรับแสงสว่างได้ แต่ปัญหาของสิ่งแบบนี้ก็คือว่าใช่มันเปลี่ยนถ่านได้ แต่ถ้าถ่านหมดเราก็ต้องมีแบบนี้ครับผม ศูนย์หน้าและศูนย์หลัง Flip Up แบบ Magpul M-Bus แบบนี้ก็เป็น setup ที่ไม่ได้แพงเกินไปนะ แต่ว่าถ้าคุณงบไม่อั้นแล้วอยากจัดเต็ม นี่เลยครับผม แบบจัดเต็มสุด max ติดอะไรบ้างเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เราก็ต้องมีไฟฉายเผื่อเล่นตอนกลางคืน เพื่อเล็งแบบเร็วๆนะครับ เราก็ต้องมีเลเซอร์นี่ครับ เห็นไหมเลเซอร์เขียว นอกจากนั้นนะครับก็ต้องมี Red Dot ตัวนี้ S C R S จาก Holosun แต่ว่าข้อดีของ S C R S เนี่ยก็คือว่าไม่ต้องใส่ถ่านและมันจะไม่มีวันดับ เพราะว่ามันมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมดังนั้นมันแทบเป็นเหมือน Red Dot ที่อมตะเลยนะครับผมถ้าเราต้องฉีดน้ำคนที่อยู่ห่างไกลจะทำยังไง เราก็ต้องมีสิ่งนี้ครับผม สาม เอ็กซ์ magnifier นะครับมันก็เหมือนเป็นกล้องส่องทางไกลเล็กๆนะครับที่มีกำลังขยาย สาม เท่า สุดท้ายนะครับ ห้ามลืมเลยครับ sling ถามว่า sling เพราะอะไรเราควรจะมีไว้คล้องคอเพื่อเราเหนื่อย drop อุปกรณ์ทันทีและนอกจากนั้นนะครับเราสามารถใช้เพื่อที่จะเหยียดอุปกรณ์ไปด้านหน้าทำให้เราสามารถฉีดน้ำได้นิ่งขึ้นและเร็วขึ้นครับ setup ของผมปีนี้นะครับหลายหลายหลายหมื่น แล้วคุณล่ะครับ setup ของคุณจัดเต็มไหมสงกรานต์ปีนี้